Let's get out of this country.
ตอนนี้ผมพาซันมาที่ห้องพักของ Millennium Hilton ครับซัน
ครับผม
คือห้องนี้เนี่ยวิวสวยมากๆเลยครับ
อ๋อใช่ครับอาจารย์เห็นวิวแม่น้ำนะครับมีเรือกำลังแล่นด้วยครับอาจารย์
ใช่ครับ แล้วก็ตอนกลางคืนผมคิดว่าเราเห็นแสงสีของเมืองกรุงเทพครับ
ครับ
สวยไปอีกแบบเลยครับซัน แล้วก็ห้องพักที่นี่จริงแล้วก็ดูหรูหรานะครับ ห้องน้ำเขาน่าใช้มากเลยครับซันมีอ่างอาบน้ำด้วยครับ
ครับผมอย่างห้องนี้เนี่ยเป็นห้องไทยเล็กสุดใช่ไหมครับอาจารย์
เออยังไม่ใช่ไทยเล็กสุดครับซันคือห้องนี้เป็นห้อง
ครับ
Deluxe Plus ครับเออเป็นห้องที่เหนือมาจากห้อง Deluxe นิดหนึ่งตรงที่มันจะมีเอ่อพื้นที่มีโต๊ะทำงานให้ด้วยครับซัน
อ๋อครับผม
Drive for miles and never turn off. We'll find a cathedral city. You can be handsome, I'll be pretty. What does the city have to offer me? Everyone else thinks it's the bee's knees. What does the city have to offer me? I just can't see. I just can't see.
โอ้ยห้องนี้เป็นห้องอะไรครับอาจารย์
เออห้องนี้จริงแล้วเป็นห้องที่ผมจะพักคืนนี้ครับซันเป็นห้อง
ครับ
Executive Plus Suite ครับ แล้วก็ในห้องนี้กว้างมากเลยครับซัน มีทั้งห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องนอนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับซัน
ครับ
เราสามารถเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งสองห้องเลยครับ
อย่างโรงแรมติดวิวแม่น้ำนี่เราก็เพิ่งเคยมากันครั้งแรกเลยนะครับอาจารย์
ใช่ครับจริงแล้วเราจริงแล้วเราไปมาหมดแล้วนะซัน
ครับ
เห็นวิวทะเลเห็นวิวภูเขานะครับครั้งนี้จะเป็นวิวแม่น้ำแล้วก็อยู่กลางเมืองใหญ่เลยครับซัน
อ่า ครับผมแล้วอาจารย์วางแผนว่าจะถ่ายมุมไหนในห้องนี้บ้างครับ
คือห้องนี้เนื่องจากว่าอยู่บนตึกสูงนะครับซันเราสามารถเห็นวิวข้างล่างได้ชัด
ครับ
ผมจะใช้เทคนิคแสง twilight นะครับถ่ายเห็นบรรยากาศในห้องแล้วก็ถ่ายให้เห็นบรรยากาศข้างนอกด้วยครับซัน
ครับผมแล้วอย่างนี้เนี่ยแสงไฟจากตัวตึกเนี่ยจะทำให้ภาพเราดูสวยขึ้นไหมครับอาจารย์
เออจริงแล้วช่วยได้เยอะครับซันเพราะว่าช่วงแสง
ครับ
twilight เนี่ยเราสามารถเห็นไฟตามตัวตึกที่อยู่ข้างนอกได้ด้วยเพราะฉะนั้นแสงพวกนี้ทำให้ภาพดูสวยขึ้นครับซัน
อ๋อครับผม
Let's get out of this country. I've been so unhappy. Smell the jasmine, my head will turn. Feel like getting confessional. We'll find a cathedral city. You can convince me I am pretty. What does the city have to offer
ครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในห้อง cheese room นะครับของห้องอาหารโฟลใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับ
แล้วเราก็อยู่กับเชฟนำชัยซึ่งเป็น
ใช่ครับ
sous chef ของที่นี่นะครับผมเห็นชีสมากมายขนาดนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดกี่ชนิดครับ
ครับผม อ๋อที่เรามีอยู่นี้ก็ประมาณห้าสิบถึงหกสิบชนิดนะครับที่เยอะเยอะมากๆนะครับเพราะว่ามาจากหลายที่นะครับ
อ่า ครับเชฟครับและจานนี้คือจานที่จะนำเสนอในวันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดูหน้าตาหลากหลายมากแต่ละอย่างนี่เป็นยังไงบ้างครับเชฟครับ
อ๋อนี่เป็นซัฟฟาโนเปปเปอโตนะครับจากอ่าเป็นนมวัวของอ่าอิตาเลียนนะครับผมอิตาเลียน
ครับผม ครับแล้วรสชาติเป็นยังไงครับตัวนี้
รสชาติจะออกเค็มๆแล้วมันๆนิดนึงครับผม
อ่าแล้วเขาทานกับอะไรตัวนี้
ทานกับไอ้พวกอ่าเป็นมัสตาร์ด้าครับผมเป็น
อ่า
ผลไม้ของอ่าอิตาเลียนนะครับเป็นเชื่อมนะครับผม
ครับผม อ๋อหวานหวานนิดนึงครับ
ครับผม แล้วก็มี blue cheese เป็น Roquefort นะครับผมจากฝรั่งเศสครับแล้วก็มีคาคามังเบตคามังแบร์นะครับผม
ครับผม คัมมังแบร์ตัวนี้รสชาติเป็นยังไงครับ
French รสชาติจะนิ่มนุ่มนวลครับเป็นอ่าไม่เค็มมากครับผมเป็น
อ่าครับผม
soft cheese นะครับผม อ่าแล้วก็มีโรบชองก็จากฝรั่งเศสเหมือนกันครับ
ครับ
อ่าแล้วก็มี mimolette นะครับ
เฮ้ยตัวนี้ผมชอบมันดูสีแบบว่าแตกต่างจากชีสทั่วไป
ครับผม เป็นจากนมวัวครับจากฝรั่งเศสเหมือนกันครับ
แล้วตัวนี้รสชาติเป็นยังไงครับ
รสชาติจะออกเค็มๆมันๆนิดนึงครับผมไม่ไม่
อ่า
strong มากครับ
ครับผม
ครับผมแล้วเราก็จะทานกับไอ้พวกผลไม้แห้งนะครับผมเป็นแอปริคอตนะครับหรือว่าเบอร์รี่หรือสตรอเบอรี่พวกผลไม้ประมาณนี้ครับ
ครับ คือทั้งหมดในจานที่ทานร่วมกับผลไม้ได้หมดเลย
ได้ครับใช่ครับผม
อ๋อครับผม
I tried, tried to run away. I tried to keep you on the same page as me, desperately. Oh, I'm holding on, but how long must I wait for you to make?
I'm going on a date tonight to try to fall out of love with you. I know, I know this is a crime, but I don't know what else to do. My love, you're in a magazine. My love, you're doing fine, you're on T V. You wore my heart out, then you run away. From Chicago to Cleveland, you made me pay. You made me pay. When you
ตอนนี้ผมพาซันมาทานอาหารเย็นครับซัน
ครับ
ที่ห้องอาหารโฟลของ Millennium Hilton กรุงเทพครับคือห้องอาหารที่นี่นะครับเป็นอาหารบุฟเฟ่ต์และที่สำคัญก็คือซันเป็นครัวเปิดครับซันซึ่งมีหลายครัวมากเลยครับมีทั้งครัวญี่ปุ่นครัวไทยครัวเมดิเตอร์เรเนียนครับ
โอ้เรียกว่ารวมทุกเชื้อชาติมาไว้ที่นี่ที่เดียวเลยครับอาจารย์
ใช่ครับแล้วก็ที่เด็ดของเขานะครับซัน
ครับ
ก็คือเขามีห้องชีสครับใครที่ชอบทานชีสนี่ไม่ควรพลาดเลยครับ
อ๋อจริงด้วยครับอาจารย์เมื่อตอนเย็นผมได้ไปห้อง cheese room มาครับอาจารย์เชฟบอกว่าที่นี่นะฮะมีชีสกว่า ห้าสิบถึงหกสิบ ชนิดนะครับมารวมกันที่ห้องนี้ห้องเดียวเลยครับอาจารย์
อืมใช่ครับซัน
แล้วอาจารย์เป็นไงบ้างครับถ่ายรูปช่วงแสง twilight เย็นวันนี้ครับ
อ๋อจริงแล้วที่นี่ถ่ายรูปสวยมากครับซันเพราะว่าจริงแล้วบรรยากาศข้างนอกนี่สวย
ครับ
จากบรรยากาศในห้องนี้เราสามารถเห็นเมืองกรุงเทพเราเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
อ๋อใช่ครับอาจารย์พูดถึงแม่น้ำนะครับเมื่อเย็นนี้ตอนที่อาจารย์ถ่ายแสง twilight เย็นนะครับผมแอบไปล่องเรือมาครับอาจารย์บรรยากาศตอนเย็นนี้นะฮะเห็นว่ารถติดแล้วนะฮะทางเรือเนี่ยก็จอแจไม่แพ้กันครับเรียกว่าเป็นบรรยากาศคนเมืองตอนเลิกงานครับอาจารย์และที่สำคัญนะครับที่นี่อะเรือเขาพาไปส่งที่ บี ที เอส ด้วยครับแขกที่มาพักเนี่ยอยากจะไปไหนก็ได้สะดวกมากครับ
อืมแล้วก็ทีเด็ดของที่นี่อีกอย่างนะครับซันก็คือบาร์ที่ชื่อว่า ทรีซิตี้นะครับซึ่งอยู่ชั้นบนสุดของ
ครับ
Millennium Hilton กรุงเทพเลยครับ
ครับผม
ผมมีโอกาสได้ขึ้นไปถ่ายภาพหลังจากที่ผมถ่ายภาพในห้องพักเสร็จครับซึ่งวิวสวยมากครับซัน
อา
เราสามารถเห็นวิวกรุงเทพนะครับเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาสามร้อยหกสิบองศาเลยครับ
แบบนี้รูปต้องออกมาสวยมากแน่เลยครับอาจารย์
ใช่ครับซันแล้วก็จริงแล้วบาร์ข้างบนนะครับซันซันสามารถสั่งเครื่องดื่มนะครับมานั่งทานชิลๆกับเพื่อนนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยครับ
ครับผม
Focused on the negative. The pain was too much of an incendiary. Over my incendiary. When you said you're the sweetest thing, I would trade my mother to hear you say. When you said you're the sweetest thing, I would trade my mother to hear you say. When you said you're the sweetest thing, I would trade my mother to hear You said when you said you're the sweetest thing. I would treat my mother, but she don't know just how far I'd go. Would I walk for a hundred miles for a glimpse of the northern smile?